ทำเอาฮือฮาบนโลกโซเชียลเลยนะทุกคนสำหรับน้องก้อยชาลินีนะครับล่าสุดเนี่ยโอ้โหอุ้มเห็นคนแชร์เต็ม TikTok เลยนะครับนั่นก็คือน้องก้อยนะครับได้ไปลองลำโพงที่ร้านอุปกรณ์ไอทีนั่นเองครับโดยร้องเพลงเมียนอกสมรสแบบสดๆครับทุกคนจะบอกว่าโอ้โหโฟกัสที่เสียงน้องก้อยคือเสียงเพราะมากนะครับคนแถวนั้นเนี่ยอุ้มว่าน่าจะแตกตื่นพอสมควรนะครับเพราะว่านางเอกหมอลำเนี่ยได้ไปร้องในร้านอุปกรณ์ไอทีแบบว่า คือแบบตัวเป็นๆนะครับทุกคนแล้วก็ต้องโฟกัสไปที่เสียงร้องของน้องก้อยนะครับจะบอกว่าเสียงเพราะมากๆ โดยน้องก้อยนะครับร้องเพลงเมียนอกสมรสนะครับเป็นเพลงของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วอุ้มก็ได้แอบไปส่องใน YouTube นะตอนนี้ปาไปแล้วเกือบเก้าล้านวิวนะครับสำหรับเพลงเมียนอกสมรสนะครับจะว่าน้องก้อยเสียงดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ
น้องทำหน้าที่สีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่างผิดแต่ว่าน้องมาลัง คนใน ทะเบียนสม รส ไอ้ตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจ จนไทยบ้านเอ่ยอีสา สว เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้เมื่อเมียอายหัวนอกใจ สิให้น้องอยู่จังใด ล่ะ เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ พอแล้ว